เดี๋ยวซ้ายนิดนึงเดี๋ยวซ้ายนิดนึงสิซ้าย ไปช้าๆอย่างเงี้ยแหละ สวยครับ บินอย่างเงี้ยแหละ สวัสดีครับผมเอกสายไหมครับวันนี้มาส่งงานฮอสเกลไซส์ห้าร้อยอยู่แล้วนะครับตัวนี้เจ้าตัวนี้ชื่อว่า ยู เอช หกสิบ Seahawk นะครับติดตั้งกล่อง H หนึ่ง ก็ จะนิ่งประมาณนี้เลยเดี๋ยววันนี้ผมจะไม่บินเองนะฮะจะให้น้องอายุแค่เจ็ดขวบมาลองบินดูดูซิว่าจะบังคับได้ไหมไปดูกันครับให้น้องอายุเจ็ดขวบมาลองบังคับนะน้องไม่เคยบินเลยดูซิว่าจะบินได้ไหมกับเจ้ากล่อง H หนึ่ง ไปดูกันครับ ไป มีสายรุ้งเลยสวย อ่ะเอาเข้ามา ขึ้นหน่อยขึ้นนิดนึง นิดเดียวลงมามาตรงๆเลย สวย สวยเดี๋ยวซ้ายไปอีกเดี๋ยวซ้ายอีก อ่า นี่นะครับน้องกำลังบังคับอยู่ น้องมาทานก๋วยเตี๋ยวนะฮะแล้วก็เห็น เห็นเฮลิคอปเตอร์ก็เลยสนใจผมก็เลยเอ่อพาพาให้มาลองบินดูแล้วก็ บินได้เอาขึ้นสูงหน่อยก็บินได้อย่างนี้เลยครับ ก็เจ้ากล่อง H หนึ่งเนี่ยมันช่วยให้ทุกคนเข้าถึง กิจกรรม อาร์ ซี ประเภทนี้ได้ได้จริงๆก็ ถ้าใครสนใจก็ ฝากผลงานครับเอกสายไหมครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยสวยครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์จริงๆครับไม่ได้เตรียมครับ น้องไม่เคยบินฮอจริงๆ โอเคครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับขอบคุณครับ โอเค เลี้ยวออกไปซ้ายเลี้ยวไปทางนู้นไปเลยอย่าหยุดไปเลยไปเลยสวย ไป อ่ะเราบินออกไปซ้ายเรามาขวาเป็นเส้นตรงเลยได้ไหมออกไปซ้ายเนี่ย อ่ะกลับมาขวาทางนู้น เป็นเส้นตรงไปไม่ต้องออกไปเนี่ยออกไปทางขวานู้น ช้าๆนั่นแหละเดินหน้าไป ช้าๆระดับนี้แหละเดินหน้าไป สวย เดี๋ยวซ้ายนิดนึงเดี๋ยวซ้ายนิดนึงสิซ้าย ไปช้าๆอย่างเงี้ยแหละ สวยครับ บินอย่างเงี้ยแหละสวย เอาไว้ไกลตัวหน่อยเดินหน้ามาตรงๆมาเลย ไปไปอีกไปยาวๆไปขวายาวๆ ไปนู่นเลยไปอีกไปอีก เดี๋ยวซ้ายออกไป
だけど顔は残念だよさ。